คุณมั่นใจไหม
มั่นใจผมอ่าน Google มา
คุณอ่าน Google มา
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
มาครับมาครับ
เอาแล้วนะ
มาครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับชายกลางครับใน EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ วันนี้เราจะกลับมาใน topic ที่เรียกว่าเป็นเรื่องของฟุตบอล เรามาดูกันดีว่าชายกลางอย่างพวกเราเนี่ยจะมีความรู้เกี่ยวกับฟุตบอลมากแค่ไหน ไปดูกันครับ คุณรู้ไหมว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง
ผมไม่รู้แต่ผมมั่นใจว่าผมตอบได้ทุกข้อแน่นอน
จริงเหรอ
เรื่องฟุตบอลนี่ผมถือลูกฟุตบอลออกมาจากท้องแม่พร้อมลูกฟุตบอลเลย
ถ่ายกับพี่ปิงไปยัง
ถ่ายแล้วเรียบร้อยแม่งโง่มากกูบอกเลย เป็นกำลังใจให้มึงในการที่มึงจะได้ตอบคำถามวันนี้
แล้วนี้ต้องเปิดรายการด้วยป่ะ
ก็ไม่ต้องเปิดแล้วก็ใช้อันนั้นเปิดไปหรือมึงอยากเปิดไหมอยากเปิดกูไหม
วันที่ถ่ายทำเนี่ยคือวันที่เมื่อคืนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพิ่งเตะไป
เป็นไงคุณ
ตี 2ถึงตี 4ก็คือเชลซีทีมรักของผมเลย
โอ้คุณสมหวังนี่ใช่ไหม
ใช่ผมดูเชลซีครั้งแรกนะตอน3 ขวบ
เฮ้ย
แล้วเมื่อวานคือครั้งที่2ที่ผมดูเชลซี อ่ะจะให้ผมทำอะไร
ผมก็จะมีคำถามทั้งหมด13ข้อ
3ข้อหลักข้อย่อยอีกข้อละ8
<laughs> กูไม่มีเวลาเมมกูไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น
อ่ะ13 ข้อ
มา ข้อที่1คำถามแรกก็คือผมจะให้คุณอ่านชื่อนักฟุตบอล3คนนี้ภายใน5วินาทีครับ
เซซ่า อาปิเอกัวตา เกปา อาริซาบาลากา โซคราติส
ซีซ่าแอสปลิกเวตาเอป้าอาริซาบาลากาโซคราติสปาปาสตาโปโลส
คุณคิดว่าคุณตอบถูกหมดไหม
ผมพูดตามตรงเลยนะหลังคำว่าโซคราติสนี่ผมมั่วหมด
ใช่ผมก็คิดว่าข้อนี้ข้อแรกไม่ผ่านนะครับโอ้โห ข้อที่2พร้อมไหม
พร้อมครับ
ทำไมสนามบอลถึงต้องเป็นสี่เหลี่ยม
เพราะสมมุติถ้าเป็นวงกลมอ่ะมันจะเตะมุมไม่ได้
นี่เทปนี้ออกไปเนี่ยคือเราสามารถเอาไปเปิดได้ทั่วโลกเลยนะมันคือหลักสากลเลยนะ
นี่คือสากลเลยเหรอ
สากลเลยเพราะว่าถ้าเป็นลูกกรุงเนี่ยมันก็จะเป็นอีกเพลงหนึ่ง
ทำไมสนามบอลต้องเป็นสี่เหลี่ยมถ้าเป็นวงกลมมันไม่มีเตะมุมตอบ
คุณมั่นใจไหม
มั่นใจผมอ่าน Google มา
คุณอ่าน Google มาจริงหรือเปล่า
จริง
ชัวร์เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ชัวร์
ใช่เหรอใช่เหรอ
ข้อที่3ครับถ้าบอลตามอยู่ครับเขามักจะเปลี่ยนใครลงสนามครับ
เขานี่ใคร
มันไม่ใช่เขาหรอก
ผมตอบเลยข้อนี้ปล่อยเซอร์เลยเปลี่ยนตัวสำรองลงครับ
ครับผม
ขอตอบครับ
คือ
ส่งนักบอลลงไป
เฮ้ยถูกต้องนะครับ
เฮ้ ยถูกเฉยเลย
เปลี่ยนนักฟุตบอลลงไปเป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
ครับ
แล้วคุณมั่นใจไหมว่าข้อต่อไปคุณยังจะได้คะแนนอยู่
มั่นใจมั่นใจ
โอเค
ไอปอนน่าจะติดตั้งแต่ข้อ2แล้ว
ผมว่าน่าจะติดในข้อหนึ่งอ่ะ ข้อต่อมาครับ ข้อที่ 4 ครับ ให้คุณทำท่าดีใจเวลาคริสเตียโนโรนัลโดยิงประตูได้ครับ
ถ้าดีใจเวลาคริสเตียโน่ยิงได้ไม่ยากไม่ยากครับ
มาครับมาครับ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
มาครับมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้
อันนี้ผมดูบอลเขาตั้งแต่อยู่แมนยูมาเรอัลมาดริดมายูเวนตุสถ้าดีใจท่าเดิม เฮ้ย
ไม่ต้องตอบเลยครับคำตอบข้อนี้รู้อยู่แล้วครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ข้อต่อมาครับ การยิงประตูทีมเยือนคืออะไรและมีข้อดียังไงครับ
การยิงประตูทีมเยือนข้อนี้ไม่ยากผมตอบได้
คือเวลายิงประตูทีมเยือนสรุปว่าข้อดีของมันคือเวลาเรามาเล่นในบ้านตัวเองอ่ะมันจะเล่นง่ายขึ้นเพราะเราได้ away goal มาแล้วผมตอบคำถามนี้ครับ
การยิงประตูทีมเยือนมันคือการที่เอาไว้สำหรับเล่นในระบบของการที่ต้องมันมีฟุตบอล2ทีมใช่ไหมคุณผู้ชม ทีมของเราก็จะมีสนามของเราเราก็เรียกบ้านเราทีมของเขาก็มีสนามของเขามันก็คือบ้านเขาทีมเยือนเนี่ยก็คือทีมที่สมมุติเนี่ยทีมเนี่ยเป็นทีมที่เราจะไปแข่งแล้วเราไปเยือนเขาอย่างเงี้ย อันนี้คือเราเป็นทีมเยือนหรือว่าเขามาเยือนเราอันนี้เขาก็เป็นทีมเยือนการยิงประตูอะไรนะคำถามคืออะไรนะ
มึงไล่ทำไมเนี่ย
ก็คือเวลาเราไปเยือนเขาเราเป็นทีมเยือนและเขาจะเป็นทีมเหย้า
ใช่ครับ เอ้าเราไม่ใช่แขกเหรอฮะ
อะไรอ่ะทางไหนอ่ะ
เราไม่ใช่แขกเหรอครับ
<laughs> เราเป็นแขกแล้วเขาอ่ะ
เราเป็นเจ้าบ้านครับ
เขาเป็นเจ้าบ้านครับ
มันคำถามมันคืออะไรนะการยิงประตูทีมเยือนมันทำไมนะ
ถามผมมา3 รอบแล้วนะ
โอเค เราอ่ะเป็นทีมที่ไปเยือนเขาเขาก็ต้องยิงให้ได้เท่ากับที่เราอ่ะเคยไปยิงเขามาก่อนคือเราก็จะกลายเป็นมาตรฐานไว้แล้วหมดแล้วครับคำพูด
อืม อืม
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เฮ้ย
ถูกต้องครับ
โอเค
ถ้าโดนใบแดงต้องไปไหนครับ
ปกติมันจะมีใบเหลืองกับใบแดงถ้าโดนใบเหลืองอ่ะเราคือโดนเตือนแต่ถ้าสองใบเหลืองเป็นใบแดงอ่ะเราต้องไปเกณฑ์ทหารครับ
ไปเป็นทหารเอามา
ไปเป็นทหารเป็นคำตอบที่
ผิดนะครับ
เฮ้ย
ไอ้สัส
มึงโดนใบแดงในสนามเขาโดนกันทั้งโลกไอ้เหี้ยทหารเต็มโลกไปหมดแล้วมั้งถ้าโดนใบแดงเขาก็จะต้องออกจากสนามครับแค่นั้นเองครับ
โอเคโดนใบแดงก็คือออกนอกสนาม
นี่เหรอ
แค่นี้เองครับ
คำถามข้อที่ 7 นะครับ ถ้าถูกเปลี่ยนตัวออก
ครับ
ไปอาบน้ำได้ไหมครับ
ได้ครับคือถูกเปลี่ยนตัวออกคุณจะไปไหนก็ได้
ได้ครับ
จริงๆถ้าตามหลักจริงๆอ่ะถูกเปลี่ยนตัวออกอ่ะมันต้องมานั่งที่มานั่งสำรองงั้นผมตอบหลักตามจริงแล้วกัน
ครับผม
ไปอาบน้ำไม่ได้ครับ
ไปอาบน้ำไม่ได้เป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
ได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
จริงๆเขาไปอาบน้ำได้นะครับ
ไม่ผิดฮะ
เพราะว่าคุณออกจากสนามแล้วคุณจะทำอะไรก็ทำ
ใช่
แต่ว่าเพื่อนยังทำงานอยู่
อ่า
คุณก็ต้องรับผิดชอบนั่งอยู่กับเพื่อนร่วมงานด้วย
คำถามข้อที่ 8 ครับ
ครับ
ทำไมกรรมการต้องใส่ชุดดำครับ
ถ้าคำถามนี้ถามในวงเล่ากันเองอ่ะคำตอบจะออกมาอีกแบบเลยนะครับ
แต่นี่เป็นหลักสากลครับ
คือผมเคยดูกรรมการต้องใส่ชุดดำเพราะว่าเขาต้องไว้ทุกข์ให้ใครสักคนนั่นแหละ
ไว้อะไรมาราโดน่าอะไรนี้ไม่เอาแล้วนะ
แต่ผมว่าคำตอบอันเนี้ยน่าจะจริงแล้วแหละ
ไอ้คำถามแบบนี้เนี่ยคำตอบของมันอ่ะมันจะเป็นถ้าไม่จุดจุดจุดเสมอขอตอบทำไมกรรมการต้องใส่ชุดดำเพราะเวลามันใส่ชุดลิเกแล้วมันแสงมันสะท้อนแสบตาครับผม
ผมชื่อตู้แล้วกัน ชื่ออะไร
ตู่
กรรมการใส่เสื้อสีดำเพื่อที่จะแยกแยะไม่เหมือนผู้เล่นทั้งสองฝ่ายขอตอบคำถามนี้เป็นคำตอบสุดท้ายครับ
มั่นใจนะครับ
ผมคิดว่าถูก
โอเค
เป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
ไอ้สัสเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงวิเคราะห์ถูกแล้วตอนแรกอ่ะจะไปคิดเยอะทำไมวะ
ถ้าปิงมั่นใจถูกต้องนะครับ
มาครับ
คำถามข้อต่อมาครับทายชื่อนักฟุตบอลคนนี้
โอ้โห
ทีมชาติไทยเฮ้ยผมคุ้น
เขามีความคล้ายเมสซี่เจมีความสารัตอยู่เย็นอยู่นะตรงดวงตาเขาเนี่ยดวงตาเขาสารัต
คุณมีอะไรกับตรงสารัตอยู่เย็นไหมครับ
เพราะว่าผมอยู่ดึกฮะอะไรอ่ะ
ชื่อเล่นหรือชื่อจริงก็ได้ไหม
ถ้าคุณตอบชื่อเล่นเขาได้คุณก็ต้องตอบชื่อจริงเขาได้
ผมตอบสารัตอยู่เย็นแล้วกันครับ
ตอบสารัตอยู่เย็นเหรอ
ครับแล้วคุณได้ยินเป็นอะไรครับสตีเวนเจอราร์ดเหรอครับ
คำใบ้มีไหมครับ
นี่ครับ
ครับ อันนั้นมันเป็นใบ้ ผมว่าชื่อน่าเป็น ณัฐวุฒิแล้วกันครับ
ณัฐวุฒิเป็นคำตอบที่ผิดครับผม
สารัตอยู่เย็นเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
โอ้
อารัตอยู่เย็น
เป็นไงลองวิเคราะห์เหมือนไหม
อ๋อมีเขาผมไม่เคยเจอเขาเลยเพราะผมไปตอนประมาณ8 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น
ทำไมครับ
เพราะเขาอยู่เย็นเลยครับ
ถ้าเมสซี่ไม่อยู่บาร์ซ่า
ครับ
เมสซี่จะไปอยู่ที่ไหนครับ
ถ้าเมสซี่ไม่อยู่บาร์ซ่า แล้วเมสซี่จะไปอยู่ที่ไหน
บ้าน
บ้านเป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
ซึ่งเมสซี่จะหมดสัญญาปีนี้ด้วยเขาก็ต้องคงจะย้ายไปอยู่ทีมสโมสรอื่นๆซึ่งมีแนวโน้มว่า ถ้าวิเคราะห์ก็น่าจะเป็นปารีสแซงต์แชร์แมง ผมขอตอบครับ
มาครับ
ถ้าเมสซี่ไม่อยู่บาร์ซ่านะ น่าจะไปเล่นกับเนย์ม่าร์ที่บาร์เซโลนาครับ
มันย้ายจากบาร์เซโลนา มันจะไปอยู่บาร์เซโลนาทำไมครับเนี่ย
ปารีสแซงต์แชร์แมงครับ
เมสซี่ถ้าไม่ได้อยู่บาร์ซ่าเมสซี่อยู่ไหนผมรู้
คุณรู้ได้ไงฮะ
เมสซี่อยู่เย็น
นั่นภาษารัฐครับ
เฉลยนะครับ
ครับ
ถ้าเมสซี่ไม่อยู่บาร์ซ่าเมสซี่จะไปอยู่ที่ไหนนะครับเฉลยคือผมไม่รู้ครับ คำถามก็คือ perfect hat trick คืออะไรครับ
เฮ้ยอะไรวะ
Perfect Hat Trick คือการยิงแฮตทริกนัดเปิดสนาม
อ๋อ
อ่าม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 า
อันนี้มันแวบเข้ามาโอ้โหไม่รู้ถูกไหมว่านักเตะที่ในเกมเดียวอ่ะยิงได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาแล้วก็ลูกโหม่ง
ครับ Perfect Hat-trick คำตอบของคุณปิงนั้นเป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
<laughs> จบแล้วจบแล้ว
Perfect Hat-trick ก็คือการยิงด้วยเท้าซ้าย 1 ลูก เท้าขวา 1 ลูก แล้วก็โหม่งอีก 1 ลูกนะครับ นี่คือ Perfect Hat-trick ครับผม โค้ชทีมชาติไทยคนปัจจุบันคือใครครับ
โอ้ อันนี้ใครก็รู้ครับ
อากิระนิชิโนะ
อากิระนิชิโนะมั่นใจไหม
อากิระนิชิโนะเป็นโค้ชชาวญี่ปุ่นเป็นโค้ชคนแรกที่พา
อ่า ที่เอาให้ถูกก่อนไหมเอาให้ถูกก่อนไหม
เป็นคนญี่ปุ่นแน่ๆ ชื่อก็ญี่ปุ่นเลยจ๋าเลย ผมขอตอบว่าเดวิดแบ็คแฮมครับ
ไปที่ญี่ปุ่นมีพิพิธภัณฑ์ฟุตบอลมีอากิระนิชิโนะอยู่ในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลญี่ปุ่นด้วยยิ่งใหญ่
อ่าฮะ คือตอนนี้ไม่ใช่อากิระนิชิโนะนี่คือตัดทิ้งเลยนะ อากิระนิชิโนะนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
โอ้โห ลูกชายเขาชื่ออากิระโนโมโตะ
อากิระนิชิโนะครับ
ผมเนี่ยรู้ป่ะผมแค่นึกนะว่าถ้าวันหนึ่งแมตช์นั้นน่ะทำให้ทีมชาติไทยได้ไปบอลโลกแค่นึกก็น้ำตาคลอแล้วพี่
โอ้ยคุณดีใจ
เก้าอี้เหยียบตีนอะไรอ่ะ
อากิระนิชิโนะนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้อสุดท้ายครับพร้อมไหม
ไม่
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรคุยกัน
<laughs> คุยก่อนคุยก่อนคุยก่อนดิ
ถ้าที่1เป็นแชมป์ที่2เป็นรองแชมป์ที่3เป็นอะไรครับ
ที่ 3 เป็นรองแชมป์อันดับที่ 2 ครับ
รองอันดับสอง
ที่หนึ่งเป็นแชมป์ที่สองเป็นรองแชมป์
ที่สองเนี่ยที่สองเขามีอีกชื่อหนึ่งว่ารองอันดับหนึ่งที่สามก็ต้องเป็นรองอันดับสอง
ก่อนเฉลยผมขอเล่าเรื่องหนึ่งได้ไหมก็ผมแบบไปแข่งฟุตบอลมาไปถึงรอบนัดชิงชนะเลิศแล้วแต่แข่งแพ้สุดท้ายผมได้รองเท้า
รองอันดับสองเป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
สุดท้ายครับ
ที่3เป็นรองแชมป์ลำดับที่2เป็นคำตอบที่ผิดครับผมถ้าที่1เป็นแชมป์ที่2เป็นรองแชมป์ที่3เป็นมือครับ
ทำไมอ่ะ
คือที่สามครับ เคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับจอห์นเทอร์รี่ไหม
เคย
ฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับมือที่สามหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับวงการฟุตบอลจริงๆฉะนั้นสิ่งที่พี่เฉลยหรือว่าถามคำถามนี้ขึ้นมาเนี่ย
พี่
มันไม่ได้นอกประเด็นเลย
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพี่ทุกคนเข้าใจพี่ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จาก13ข้อพอได้ทั้งหมด7ข้อนะครับ
ครับ ครับ
7คะแนน คุณปิงได้คะแนนไปทั้งหมด6คะแนน คือชนะแบบเฉียดฉิวอะ และแล้วครับก็ได้บทสรุปนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับของเกมวันนี้เห็นไหมครับว่ามันไม่ได้หมายความว่าผู้ชายทุกคนเนี่ยจะรู้เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลทั้งหมด 100% นะครับปิงก็เป็นตัวอย่างผู้ชายหนึ่งคนเหมือนกันที่ตอบคำถามได้เรียกว่าไม่ถึงครึ่ง
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์หรือคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และกลับมาพบกับพวกเราชายกลางได้ใหม่ใน EP หน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ชายกลาง